ช็อกโลก ทำไมไทยถึงเลือกซื้อเครื่องบินที่หลายคนมองว่าโบราณเก่าเก็บถึง แปด ลำทั้งที่ทั่วโลกต่างพากันพัฒนาเทคโนโลยีการบินยุคใหม่ที่ล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่การจัดหายุทโธปกรณ์ธรรมดา แต่เป็นคำตอบที่สะท้อนถึงยุทธศาสตร์ ความคิดเชิงลึกและผลประโยชน์ระยะยาวที่หลายคนคาดไม่ถึง เมื่อข่าวการจัดซื้อเครื่องบินรุ่นเก่าจำนวน แปด ลำปรากฏขึ้นในสื่อหลายเสียงต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่าไทยกำลังถอยหลังเข้าคลอง ทำไมไม่เลือกเครื่องบินใหม่ล่าสุดที่มีเทคโนโลยีเหนือกว่า รวดเร็วกว่า และมีระบบอาวุธที่ทันสมัยกว่า แต่คำตอบกลับซ่อนอยู่ในมิติที่ซับซ้อนกว่านั้น เพราะแท้จริงแล้วเครื่องบินที่หลายคนมองว่าโบราณ อาจเป็นหมากสำคัญในเกมยุทธศาสตร์ระดับชาติ สิ่งแรกที่ต้องเข้าใจคือคำว่า โบราณ ไม่ได้หมายถึงไร้ประโยชน์เครื่องบินรุ่นเก่าเหล่านี้แม้จะออกแบบมานานหลายสิบปี แต่ผ่านการอัปเกรดและปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่อง บางรุ่นถูกยกย่องว่าเป็น ม้าศึก ที่พิสูจน์ตัวเองในสนามรบจริงมาแล้วนับไม่ถ้วน ความน่าเชื่อถือความทนทานและต้นทุนการซ่อมบำรุงที่ต่ำกลับกลายเป็นข้อได้เปรียบที่เครื่องบินรุ่นใหม่ยังไม่สามารถแทนที่ได้ทั้งหมด อีกปัจจัยสำคัญคือ งบประมาณ การซื้อเครื่องบินรบไม่ใช่แค่ค่าตัวเครื่อง แต่ยังรวมถึงระบบฝึกนักบินอะไหล่ซอฟต์แวร์การบำรุงรักษาและอาวุธเสริมที่ต้องจัดหามาเพิ่มเติม หากไทยเลือกเครื่องบินใหม่ล่าสุด ค่าใช้จ่ายอาจสูงจนกลายเป็นภาระมหาศาลต่อประเทศ แต่การซื้อเครื่องบินที่ผ่านการใช้งานมาแล้วกลับช่วยให้ใช้งบประมาณน้อยลงหลายเท่า และยังสามารถนำงบส่วนที่เหลือไปพัฒนาเทคโนโลยีอื่นๆในกองทัพ แต่เหนือกว่าปัจจัยด้านงบประมาณ คือ การเมืองระหว่างประเทศ ไทยต้องคำนวณหมากในกระดานโลกอย่างระมัดระวัง การเลือกซื้อเครื่องบินจากประเทศใดประเทศหนึ่ง ย่อมหมายถึงการสร้างสายสัมพันธ์ทางการทหารกับชาตินั้นโดยตรง การเลือกเครื่องบินรุ่นเก่าจำนวน แปด ลำอาจเป็นการซื้อใจในราคาถูกเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แนบแน่น โดยไม่จำเป็นต้องลงทุนมหาศาลแต่ได้ผลประโยชน์ทางการเมืองและการทูตกลับมาอย่างมหาศาล ที่สำคัญเครื่องบินเหล่านี้ยังมีบทบาทเฉพาะที่หลายคนไม่ทันคิด ไม่ใช่ทุกครั้งที่กองทัพต้องใช้เครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดในการปฏิบัติการ หลายภารกิจเช่นการลาดตระเวน การฝึกบิน การสนับสนุนทางภาคพื้น หรือแม้กระทั่งการสร้างสมดุลกำลังในภูมิภาค เครื่องบินรุ่นเก่าที่มีต้นทุนการใช้งานต่ำกว่ามาก กลับเหมาะสมกว่าการนำเครื่องบินใหม่ราคาแพงออกมาใช้งานทุกครั้ง อีกหนึ่งคำตอบที่หลายคนคาดไม่ถึงคือ การซื้อครั้งนี้อาจเป็นสะพาน สู่อนาคตกองทัพอาจไม่ได้มองแค่เครื่องบิน แปด ลำนี้เป็นเป้าหมายหลักแต่ใช้เป็นขั้นบันไดเพื่อพัฒนาบุคลากร นักบินและช่างซ่อมบำรุงให้คุ้นเคยกับระบบที่ใกล้เคียงกับเครื่องบินรุ่นใหม่ที่จะจัดหาในอนาคต การฝึกกับของจริงที่มีราคาถูกกว่าย่อมสร้างความพร้อมโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเกินจำเป็น เมื่อมองลึกลงไปการซื้อเครื่องบินโบราณ แปด ลำครั้งนี้จึงไม่ใช่ความผิดพลาดหรือการถอยหลังอย่างที่หลายคนวิจารณ์ แต่เป็นการวางแผนที่อาจดูเงียบๆทว่าเต็มไปด้วยเหตุผลด้านเศรษฐกิจ การเมืองความมั่นคงและยุทธศาสตร์ในระยะยาว สุดท้ายแล้วสิ่งที่หลายคนอาจช็อกคือเครื่องบินโบราณเหล่านี้อาจเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดประตูสู่การพัฒนาอาวุธใหม่ๆของไทยในอนาคตเพราะกองทัพสามารถใช้ประสบการณ์จากเครื่องบินที่ซื้อมาเพื่อสร้างองค์ความรู้ในการพัฒนาเครื่องบินหรือระบบอาวุธของตัวเองต่อไป ดังนั้นเมื่อเรามองเพียงเปลือกนอกเครื่องบินรุ่นเก่า แปด ลำอาจดูไร้ค่าแต่เมื่อมองให้ลึกลงไปมันคือการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์ที่อาจเปลี่ยนอนาคตของกองทัพไทยและความมั่นคงของชาติได้อย่างที่ไม่มีใครคาดคิด